อ้าวลืมสวัสดี สวัสดีค่ะ คุณออนบิวตี้ สวัสดีเด้อคุณนั่น เอ็ก เอส ที ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณยายหลับบ่แม่นหลับดอกคาเบิ่งอันนี้ <laughs> ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้อง <laughs> ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ คาเบิ่งอันนี้ นี่คาเบิ่งอันนี้ <laughs> คาก้มเบิ่งคลิปเพิ่น ก็เลยให้อั่นก้มเบิ่ง <laughs> ก้มเบิ่งคักเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณหลายๆเด้อเฮ็ดเฮ็ดไฮไลต์จักหน่อยก่อนอีกจักหน่อยก็ได้อั่นเบิ่งจักหน่อยก็นอนดอกพี่น้องเพราะว่ามันดึกแล้วมื้ออื่นสิได้ตื่นแต่เช้าเฮ็ดกับข้าวให้น้องอันนี้ก็สิเปิดไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้องเปิดไว้ฮอดมื้ออื่นเช้าพู้นล่ะปูที่นอนนอนโทรศัพท์เครื่องนี้ก็อั่นบ่ได้อั่นไปอั่นนั่นเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อบ่ทันได้อั่นไปเติมเงินโทรศัพท์อยู่บ่ทันไปเติมอยู่เติมสองร้อยมื้ออื่นจั่งค่อยสิให้น้องเติมให้เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องให้น้องเติมให้เงินอันนั้นก็เบิดเงินสดก็เบิดเงินสดก็เบิดโอ้โอ้ปวดขาสิอั่นหันไปทางพู้นให้พี่น้องแต่